เปิดร้านแล้วเหรอครับ อันนี้ขายยังไงเหรอครับ
อืมก็จะ
ชิ้นเท่าไหร่ครับเนี่ยชิ้นเท่าไหร่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นของผู้ใหญ่นะอันนี้จะเป็นของเด็กแล้วก็ของผู้ใหญ่นะ
อ่าของเด็กราคาเท่าไหร่ครับ
จะเอาไปทำอะไรเหรอของเด็ก
ซื้อไปฝากลูกครับ ขายกี่บาทครับ
อืม สิบบาทค่ะ
สิบบาทครับ
ใช่ค่ะ
อันไหนสิบบาทครับเนี่ย อันนี้เหรอ
ใช่
แล้วของผู้ใหญ่เท่าไหร่ครับ
ก็ สิบบาท
สิบบาทเท่ากันเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วถ้าซื้อสองอัน งั้นซื้อสองอันแล้วกัน เอาสองอันครับเท่าไหร่ครับ อันละสิบบาทสองอันเท่าไหร่ครับ หืมเท่าไหร่ เท่าไหร่อ่ะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบเหรอครับอันละสิบบาทซื้อสองอัน รวมกันได้ห้าสิบบาทเหรอครับโอ้ร้านนี้นี่โอ้โหรีบขายเลย <laughs>